สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วิชาดนตรีวันนี้นะคะ เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องการฟังเพลงและการวิเคราะห์เพลงค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เคลื่อนไหวท่าทางสอดคล้องกับอารมณ์ของเพลงที่ฟัง 2. แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเสียงดนตรี เสียงขับร้องของตนเองและผู้อื่น การฟังและการวิเคราะห์เพลง 1 นะคะ ก็คือการเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลง การเคลื่อนไหวตามอารมณ์ของบทเพลงนะคะ ก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของเพลงที่ได้ยิน ได้ฟัง มีจังหวะ ทำนองที่หลากหลาย มีทั้งบทเพลงช้าและเร็ว บทเพลงที่ได้ยินจะทำให้ผู้ฟังเกิดอารมณ์และความรู้สึกแตกต่างกันไปค่ะ เช่น เมื่อฟังเพลงที่มีจังหวะเร็ว ก็จะเกิดอารมณ์สนุกสนาน อยากเคลื่อนไหวไปตามจังหวะ หรือฟังเพลงที่มีจังหวะช้า ก็จะทำให้เกิดอารมณ์เศร้า หรือซาบซึ้ง และเกิดความรู้สึกอยากเคลื่อนไหวไปตามเพลงนั้นอย่างช้าๆค่ะ 2. หลักการฟังเพลง หลักการฟังเพลงโดยทั่วไปมีดังนี้นะคะ 1. การตั้งใจฟังเพลง 2. ความเข้าใจดนตรี การตั้งใจฟังเพลงนะคะ การมีสมาธิในการฟังเพลง มีใจจดจ่ออยู่กับบทเพลงนั้น เพื่อให้ทราบว่าเป็นบทเพลงใดของศิลปินคนใด ลักษณะการขับร้องเป็นอย่างไร บทเพลงว่าถึงอะไรนั่นเองค่ะ ความเข้าใจดนตรี เข้าใจว่าบทเพลงที่น่าฟัง มีจังหวะและทำนองเพลงเป็นอย่างไร ใช้เครื่องดนตรีใดมาบรรเลงบ้าง ค่ะ สรุปโดยรวมแล้วนะคะ การฟังเพลงให้เกิดความไพเราะ ผู้ฟังต้องตั้งสมาธิค่ะ มีสมาธิตั้งใจในการฟังเพลง มีความเข้าใจในบทเพลง จะทำให้เกิดความซาบซึ้งในการฟังเพลงได้ค่ะนักเรียน แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนกันในบทเรียนเรื่องต่อไปกันคราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า